ดรอปริชเหมาะกับคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะก็สำหรับคนใหม่ลงทะเบียน ไม่เกิน 24 ชั่วโมงก็ไปสั่ง 1 ชิ้นก็ได้สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีงบแต่ใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนตำแหน่งเร็วๆอยากจะขึ้น CEO ไวๆ ก็อาจจะซื้อ 4 ชิ้นก็ได้เพื่อมีผลลัพธ์เยอะแล้วก็จะมี PN เยอะนะแล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนใหม่อยากซื้อ 1 ก็ซื้อนะแต่ใครก็ตามที่อยากจะเป็น CEO ไวก็หวดไปสีเลยให้โอกาสตัวเองนะมีผลลัพธ์เยอะ มีโค้ดด้วยและก็มี PN เยอะด้วยนะมี PN เยอะด้วยก็ไปไวกว่าคนอื่นเขาแค่นั้นแหละนะเริ่มได้ตั้งแต่1ชิ้นจนถึง4ชิ้นจำไว้นะหลังจากมีโค้ดแล้วให้เข้ากลุ่ม Mindset ไปเรียนก่อนสัก 4 EP ห้ามออกไปทำก่อน มีโค้ดปุ๊บเข้ากลุ่ม และไปเรียนตรงคู่มือที่อยู่ในกลุ่ม Mindset คู่มือนะ มันจะมี EP 1 EP 2 EP 3 EP 4แผนแรกสร้าง 100,000 ยังไงภายในเดือนแรก สร้างยอดดาวน์โหลดยังไงแล้ววิธีการทำธุรกิจทำอย่างไร นะ โอเค ใครที่ยังไม่มีรหัสแนะนำทักหาใครก็ได้ขอรหัสแนะนำจากเขาขอโค้ดเขา ส่วนคนที่มีโค้ดแล้วเข้ากลุ่ม บอสชิ้นละเท่าไหร่ชิ้นละ 1,500 ซื้อแค่ครั้งแรกครั้งต่อไปมันก็จะเหลือ 1,200 พอเราเป็น CEO มันก็จะเหลือ900มันจะถูกลงเรื่อยๆ ของแถมไม่นับ อยากได้โค้ด ซื้อ1ชิ้นถ้าหมดเวลาแล้วซื้อ2 3 4นะให้โอกาสตัวเอง คุณคิดว่าเงิน 3,000 บาทกับการให้โอกาสตัวเองได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจคุณคิดว่าคุ้มไหม ไม่ใช่การลงทุนนะเป็นการซื้อสินค้าไปกินนะสินค้าก็ได้กินโค้ดก็ได้ ธุรกิจก็มีก็มาลุยแล้วก็ทำผ่านมือถืออยู่ไหนก็สามารถทำได้